ไก่สะเต๊ะแบบไม่เสียบไม้กับน้ำจิ้มสูตรไม่มีถั่วลิสง Hopefully you like it.
Thank you so much. Mwah.
อันนี้ก็จะเป็นธนาคารแบบ drive thru นะคะ เราไม่ต้องลงจากรถ Powerball รางวัล 439 ล้าน US ดอลลาร์คราวนี้แหละ
จอเอาเจ้า
เก่งมาก
อาอีอีเออเอออูอู
ลูน่า ตื่นเร็วลูก เราจะไปโรงเรียนลูกเร็วๆตื่นเร็วเร็วตื่นเร็วเร็ว Good morning สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นแล้วลูก
นี่จะมี
เออเรียมจะทำเอง โอเค หนูจะทำอะไรกินตอนเช้า
เบโก้
เบเกิล หนูทำเผื่อพี่ลูน่าไหมลูก ทำเผื่อพี่ลูน่าด้วย
ฮะไปมาไหม
สวัสดีค่ะ แม่บีนะคะ แม่บีอีสานยูเอส Bee USA เจ้าเลี่ยมกำลังกินเบเกิลค่ะทุกคน ซึ่งปกติทางโรงเรียนเขาจะมีอาหารเช้าให้นะคะ เด็กๆก็กินอะไรเล็กๆน้อยๆไปจากที่บ้านแล้วก็ไปกินอาหารหลักที่โรงเรียนเนาะเขาจะมีทั้งข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเที่ยงให้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่บีกะว่าจะทำอาหารไปส่งให้ daddy ที่โรงเรียน มาดูกันนะคะว่าวันนี้แม่บีจะทำอะไรไปส่งให้ daddy ที่โรงเรียนเนาะ
Keep going up with how you I can't solve the Rubik's Cube that way, because it's not my secret phone. Oh my god. Secret like my face.
Have a good day แม่รักหนูสองคนนะคะ
รักแม่ด้วยค่ะ
จุ๊บจุ๊บเร็วๆออดจะดังแล้ว <laughs> bye bye ค่ะลูก เมนูที่แม่บีจะทำวันนี้นะคะ ก็คือไก่สะเต๊ะค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะหมักไก่ไว้ก่อนเนาะ น้ำตาลทราย ผงขมิ้นนะคะ ผงกะหรี่นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เกลือค่ะ นมสดจืดนะคะ ประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะทีนี้ พอเรานวดไปสักพักหนึ่งเห็นไหมคะ น้ำหมักมันก็จะค่อยๆซึมเข้าไปในเนื้อไก่ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวหมักไว้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งก่อนนะคะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มรอนะคะ นี่ อันนี้ใส่หัวกะทิลงไปเคี่ยวให้มันแตกมันก่อน ไฟกลางนะจนเขาเริ่มแตกมันมันก็จะมีลักษณะข้นๆหน่อยเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ใส่พริกแกงมัสมั่นลงไปคั่วกับกะทิเนาะ ใส่หมดเลย เติมกะทิส่วนที่เหลือนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะตอนนี้ สูตรนี้จะไม่ใส่ถั่วลิสงนะคะ เนื่องจากว่าโรงเรียนในเขตแอปเปิลตันนะคะ มีกฎไว้ว่าห้ามทุกคนนำอาหารหรือว่า snack นะคะ ที่มีส่วนผสมของถั่วลิสงเข้าไปในโรงเรียนเด็ดขาด เนื่องจากว่ามันมีเด็กนักเรียนที่มีอาการแพ้ถั่วอย่างรุนแรงอะค่ะ อยู่ในโรงเรียนด้วย เพราะฉะนั้นแม่บีก็จะไม่ใส่นะคะ เติมน้ำตาลนิดนึง น้ำมะขามเปียกนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่หวานเลี่ยน ชิมรสก่อนนะคะ เอารสตามใจชอบเลย พริกแกงมัสมั่นนะคะ มันจะมีรสเค็มอยู่แล้ว แม่บีจะไม่เติมเกลือนะคะ ประมาณนี้น่าจะได้แล้วค่ะเนี่ย ปิดไฟ แม่บีจะไม่เสียบไม้นะคะ วันนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราทำไปส่ง Daddy ถ้าเกิดว่าเขาจะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวจะลำบาก ก็จะย่างแบบนี้เลย สุกแล้วทุกคนนี่ง่ายๆเลย ประมาณนี้นะคะ นี่ สีกำลังสวยน่ากินเลย นี่ก็คือผลงานไก่สะเต๊ะแบบไม่เสียบไม้ของเรานะคะ กับน้ำจิ้มสูตรไม่มีถั่วลิสงนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเหาะไปเลย เดี๋ยวเราไปแพ็คเอาไปส่งให้ Daddy ที่โรงเรียนกันค่ะ Daddy จะเน้นโปรตีนนะคะ จะกินข้าวน้อยแต่ว่าจะกินพวกเนื้อสัตว์เยอะ โอเคค่ะ แม่บีก็จะใส่ของกินหลากหลายเยอะแยะเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นตัวเลือกให้ Daddy ได้กินเนาะ เขากินไม่หมดหรอกค่ะทุกคน เขาก็จะเลือกกินเฉพาะสิ่งที่เขาชอบ นี่เขียนจดหมายน้อยให้ผู้เบา อันนี้เป็นน้ำอัดลมรสผลไม้แล้วก็อันนี้โยเกิร์ตนะคะ ใส่ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวส่งข้อความบอกก่อนนะ Hey, honey. <laughs> Good, how are you?
Good, good, good.
Good, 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 good. I got something for you.
Yeah, I'm excited.
Yeah. นี่ Chicken satay. So, okay.
Yeah. Oh, and a soda too. Thanks.
I got this. This is the sauce for that.
Mm.
It's a lot of thing in the bag. Hopefully you like it.
Thank you so much.
<laughs>
Mwah.
Have a good rest of your day.
You too. Thank you.
I love you, honey.
Love you too. Bye bye.
Bye. โอเค Daddy ก็ลงมาเอาอาหารกลางวันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้แม่บีก็จะแวะไปทำธุระที่ธนาคาร แล้วก็จะไปซื้อของกินของใช้เข้าบ้านนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปแวะรับสองลิงที่โรงเรียนเนาะ Hi, how are you?
Good, thank you. What can we help with?
Good. I would like to make deposit.
Okay, sounds good.
อันนี้ก็จะเป็นธนาคารแบบ drive thru นะคะ เราไม่ต้องลงจากรถเลย สามารถที่จะเบิกเงินถอนเงิน แล้วก็ฝากเช็คอะไรตรงนี้ได้นะ ยกเว้นเอาเหรียญมาฝากนะคะ ต้องเข้าไปในธนาคารเนาะมาเลย Nope, that's it. Thank you so much.
You're very welcome. You have a great day.
Thank you, you too. นี่ได้มาแล้ว โอเค เรียบร้อยค่ะ
Select from list or key in the item's code.
062
Quantity needed.
Please take your seat.
เดี๋ยวแวะเสี่ยงโชคหน่อยทุกคน Powerball รางวัล 439 ล้าน US ดอลลาร์คราวนี้แหละ ก็ใส่เงินเข้าไปตรงนี้เนาะ เอานี้ โอ้ ได้มาแล้วนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าแม่บีจะถูกรางวัลไหม งานอดิเรกของบ้านนี้
This one
ต่อโดมิโน
Why? That doesn't make any sense. So I'm almost done. Exactly. Stop it, please.
3, 2, 1.
เย้
Nice. It all went down. My whole pyramid went down.
Good job, guys.
It was perfect.
Good job. Good job. เอาลองชิมดูสิ ลูน่าชอบไหมลูก
ค่ะ
มันคือไก่สะเต๊ะ
Salmon better without the sauce.
หนูชอบกินมันไม่ต้องจิ้มซอส
Look, try to dip the cornea into salt. It's yummy.
เราเอาข้าวเหนียวจิ้มซอสเหรอลูก เอาคำเล็กๆลูกไม่ต้องเอาคำใหญ่ มันเคี้ยวไม่ได้นะ
ไม่ชอบมันเลย Yeah. Peace out. You don't like it? Mm-mm.
ลูน่าไม่ชอบซอสมันเหรอ
No. เรียกตลกไหม มันเย็นสบาย
เออ มันเย็นสบาย เอารีบกินแล้วไปอาบน้ำไป
ไปดูมูซอสของหน้า
สระในภาษาไทยมีกี่เสียง
32
โอเค อันนี้สระอะไรครับ แล้วอ่านเลย
R R E E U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  E E A A O O R R E E Y E U E U U ไอไม้มาลาย
ไอไม้ม้วนก่อน
เอาไม้ม้วนไอไม้มาลายเอาเรือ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 
เก่งมาก
เรือเอา
อันนี้อะไร
งอ เอา เงา
เก่งมาก
ต่อ เอา ดาว
อือหือ
รอ
รอเอา
เล่า
อ่านนี้ดีสิลูกเอา
จอเอาเจ้า
เก่งมาก อ่านธรรมดาไม่ต้องตะโกน